สบายดีสบายดีมาทุกคนเด้อ
สบายดีกันหมดทุกคนเด้ อ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง
น้องแฝดบอมยู
มื้อนี้น้องบอมน้องยูจะหนีเที่ยวออกจากห้องแถวเนาะ จะหนีออกจากห้องแถวไปเที่ยว
แม่น เป็นครั้งแรกเลยนี่เป็นครั้งแรกเลยนี่
ลักไปเที่ยว โดยที่บ่มีเอยจ๋าเฮาก็บ่ได้ออกไปเลย
ตั้งแต่เฮามา
<laughs> ตั้งแต่เฮามาบ่ได้ออกไป
ตั้งแต่เฮามาเวียงจันทน์นี่เนาะถ้าเอื้อจาบ่ไปเฮาก็บ่ได้ไปแน่นอนเนาะเพราะว่าเฮาบ่ฮู้ทางแล้วก็อีกอย่างเฮาก็บ่มีรถได้นะทุกคนบ่ฮู้ทางเดี๋ยวไปลงผิดลงทางก็ซุกรถมาแล้วก็แล้ว
มื้อวานนี้ว่าจะพาทุกคนขี่รถเลาะนครหลวงเนาะ แล้วก็
ไหน
ย้านแบบว่าเฮามานะเฮาสิไปทางเด้อแบบมัน
บ่มันบ่คือ
รถหลายพุ่นน่ะบ่คืออยู่บ้านเฮา
อยู่บ้านเฮาอยู่บ้านเฮานี่อยากข้ามตอนใดก็ได้เนาะแต่ว่าอันนี้นี่เป้าจนว่าบ่มีทางสิข้ามเลยเนาะเป็นแบบตัวเมืองหั้นนะทุกคนก็เข้าใจเนาะว่ามี
ย้าน น้องบอมน้องยูว่าสิแหละ
รถพาหนะอิหยังกันหลายๆเนาะก็พากันย้านบ่ไป
เมื่อวานนี้บ่ไปเนาะแล้วมื้อนี้หั้นอยู่ห้องแถวก็อยู่ล้าๆเนาะทุกคนบ่ฮู้ว่าสิออกไปเฮ็ดหยังก็เลยว่าสิพาทุกคนออกไปเลาะบึงนครหลวงเนาะ
แม
บ่ได้ออ่กไปตัวเมืองดอกบ่ได้ออกไปใจกลางดอกเฮาสิออกไปกลางทาง
น ออกไปอัน นี่ก็ใจกลางแล้วอยู่นี่ก็ใจกลางละ
<laughs> เฮาก็อยู่ในจุดตัวเมืองแท้ๆเลยเนาะตัวเมืองนครหลวงแท้ๆเลย แต่ว่าเราจะบ่ได้ออกไปแถววงเวียนเฮาสิออกไปแต่กลางทางนี่น้อยหนึ่งเนาะไปเลาะบึงสถานที่ต่างหูต่างตา
อืม เพราะว่าห้องเอื้อยจานี่แม่นเป็นซอยเข้ามาเนาะแล้วออกจากซอยนี้ไปกลางทางหน่อยหนึ่งจะพาทุกคนไปย่างเลาะนิดนึงเนาะไปเบิ่งว่าสาวลองสานไปย่างเลาะ <laughs> เวียงจันทน์
สาวบ้านนอกไปละย่างเลาะในเมืองสิเป็นจั่งใด
อืม
<laughs> เมื่อวานนี้ว่าสิเอารถไปแล้วว่าสิจอดรถไว้แคมทางแล้วเราย่างข้าม <laughs> เว้ยทุกคนบ้านนอกเกิน
มื้อนี้บ่มีไผอยู่ห้องก็เลยลักอาสาลักออกไปลิ้นเนาะ
อย่าว่าลัก
อย่าว่าลักซะให้ออกไปเบิ่งบรรยากาศ
เพิ่นใช้ ให้ไปซื้อข้อ <laughs> ซื้อข้อเกาะเครื่องเนาะเราก็สิมีแมสไปเนาะเอาแมสซื้อปิดปากไปคนละอัน
แม่น เอาแมสไปนำเนาะ
ไปทุกคนเดี๋ยวเราสิย่างออกไปเลยเนาะย่างออกไปเดี๋ยวก็
อัดประตูก่อนตอนนี้
สิอัดประตูห้องก่อนเนาะไป
เอาไปห้องดิ
ไปอัดประตู ตายแล้วบ่มีกระแจห้องเขาสิอัดประตูแล้วตอนมาน้องยูจะรีวิวห้องให้เบิ่งเนาะ ตอนนี้อัดประตูก่อน ไป
เราก็เดินทางมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ
ทุกคน
นี่เนาะทางซอยออก
บอนน้องบอมกับน้องยูออกมาเมื่อกี้เลยเนาะซอยห้องอาจารย์
แม่น ก็สิลึกลับนิดนึงเนาะข้างหน้าก็สิประมาณนั้นเนาะ
แล้วก็
ทางหน้าออกไปนี่ก็เป็นซอยเนาะ
ประมาณนั้น อยู่พุ่นอยู่พุ่นอยู่พุ่น
อยู่พุ่นอยู่พุ่น
อยู่พุ่นอยู่พุ่นก็บ่เห็นกลางทางเอ้ยเป็นซอยลึกลับขนาด
เพิ่นบอกหารถมาแต่เราบ่เอามาเนาะ
หาอยากย่างหั้นนะ เป็นอย่างไรทุกคน น้องบอมน้องยูจะรอดไหม เพราะว่าเขาก็บอก
จะข้ามทางได้ไหม
ป่านนั้นนะ
ออกมาแล้วเนาะหัวใจก็ตื่นเต้นตึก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 เนาะ
น้องวาม เขาก็ออกมานอกแล้วนะทุกคนมึงแม่รถเที่ยวไล่ขนาด
ระวังอีกเดี๋ยวจะติดใจ
เขาเป็นเด้อ บึงรถไล่ให้ไล่วะ
ทางนี้หรือทางนี้
บอกมันบอกให้ขึ้นไปทางน้ำปั้น
ทางนี้มาหรือทางนี้
ทางนี้ สงสัยทางนี้ฮาบูฮูฮาจิกลับเอ้ยย่างย่างย่างรถสิตามหัวละ ทุกคน นี่นี่บอม
บอ
ไอ้นี่ที่บอก
เอามันมีกระตอกกระตาดีห่างนาโอ้ย
ไอ้นี่ที่บอก เออแม่นวะ
เนาะ
เออบอกให้ไปซื้อขนมอยู่นั่น แม่นที่บอก
บออยู่ไปซื้อแต่อันนั้นมันเครื่องสำอาง
แม่นวะ เขานี่สบอกเอา
บิ๊กซินบิ๊กซิน
แล้วนี่ที่เป็นกินสบอก
ฮันที่บอกฮันเขานี่แหละเขานี่แหละ
คราวนี้ก็เนาะ เราจะซื้อเครื่องไปซื้อห้องก่อน เพราะว่าน้องแฟดมาฮันอีหยังกระมดเนาะ เราจะซื้อก่อน ย่
เรามา
วงเกาะเครื่อง
ซื้อของก็เครื่องเนาะยวงก็เครื่องก็ได้ของออกก็ได้
ย่ วงเกาะเครื่องโดยแม่น
ก็อัน10,000
อันนึงสิพัน
อัน10,000
ว่ารถกระเทียวหลายๆอย่างไหม เป็นบรรยากาศตอนคลายแรงๆเนาะ คลายแรงๆประมาณ3ประมาณ 4-5 โมงเนาะทุกคน รถกระเทียวปกติ แต่ว่าคือข้ามทางนี่เราบ่กล้าข้ามเด็ดขาดเนาะ
นี่เพิ่นบอกเฮาข้ามไปซื้อฟากนั้น
แม่นล่ะ
เออนี่บ่เห็นวะ
ไปซื้อนั่นวะ เออกะสิกล้าข้ามอยู่วะ มึงรถเมล์ <laughs> มึงรถเตียวหยุดเลย
บ่เอ็ดเจิดๆไปเดี๋ยวบอมสิพาข้ามบ่กล้าข้ามเลยจะได้กินบ่มื้อนี้
เอา
อยากกินขนมแต่ไม่กล้าข้ามทางอะ
โอ้มึงรถติดกันติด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 เลย
ถ้าเฮาบ่ข้ามนี่บ่มีโอกาสข้ามเลยอยู่
เออแล้วบอนเดอร์สนามมึงรถไหม เอาอย่างเงี้ยมาไม่เว้ยสิเอเจ มึงรถไหม มึงทางนี้กับป่านว่า โอ้ ข้ามบ่ได้เลยนี่ข้ามตอนนี้นี่ ไปข้ามข้าม
น้องอยู่ จับมือกันนะน้องอยู่
ข้ามแล้วทุกคน
เอาอยู่นี่กันนะ
อุ้ยบึงทางอุ้ย อุ้ย
ไม่ข้ามอยู่
เราจะทำเราไหมเนี่ย
เพิ่นจะให้เขาข้ามอยู่เหรอเพิ่นจะให้เขาข้าม
งูดิ เฮาเนี่ยบกข้ามเอง
ทางนี้มาทางนั้น
ไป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  คือรถอันนี้ไก่ก่อน ว้ายเสียว
โอ้ยในที่สุดก็
แต่อยากหัวแต่อยากหัว
เจ้าเบิ่งมือน้อง
คนบ้านนอก
มือน้องอยู่ออกเหงื่อแถวอ่ะ
อ้าว
เอาสิเขากันด้วย
พี่บอมเอ้ยเอามาไอเดี๋ยวนี้นะพาซื้อแหละ
หิวมาก็ได้
ไปเข้าไป คาเซเว่นครั้งแรกคนนี้สิเป็นยังไง
ซื้อเด้อ
ซื้ออันเดียว
ซื้อเด้อ
ซื้อเป็นโล
เนาะตอน
ตอนกลับนี่สิเอ็ดจังเด้อวันนี้ตอนกลับ
โอ้โห
มาเบิ่งครับพี่มาเบิ่งทางนี้ขนมทางพี่ ขนมกับซีวิวพานี้ ซื้ออันนี้มองอยู่มากินอันนี้ทุกคน อันหนึ่ง 7,000
เลาะเบิ่งก่อนเลาะเบิ่งก่อนซื้ออันนี้ 7,000
ปะ 6,000ลง อันหนึ่ง6,000
น้องยูเอ้ยขนมหลายคนบ่ฮู้แนวสิเลือก
เอาเงินมาพอบ่น้องบอมเอ้ย
เขายังเซ็นอยู่เนาะเมื่อกี้นี่ที่เขาทำทาง
เพิ่นก็บ่หลอกเฮาเลยเฮาก็ย้านสิตาย
เนาะ เขาย่านเพิ่นทางล่างนั้นเที่ยวทางที่ตายแล้วนะ ซื้อขนมก่อน
แต่อยากหัวซื้อขนมซื้อขนมอย่าว่าหลายอายเพิ่น
เลาะเบิ่งก่อนก่อนสิซื้อเลาะเบิ่งก่อน
เออเลาะเบิ่งก่อน เลาะเบิ่งก่อนเนาะทุกคน ย่างมานำกันแม่เว้ย เปิดเพลงหน่อยหนึ่งอันนี้เป็นโซนยาสระหัว
อันนี้เป็นโซนเครื่องสำอางเอ้ยบ่แม่นเครื่อง
ยาสระหัวยำยาปรับผ้านุ่ม
เออ
ประมาณนี้
เบิ่งเกิบแต่เบิ่งแต่เกิบเฮานี่นะ
มึงแต่เกิบโฟกัสโฟกัสที่เกิบมึงคนแต่งตัวมา
มาเอาขนมไปแหละแล้วก็ น้องยูอยากกินน้ำบ่
เอาขนมอ่ะ อยากกินน้องบอมสิจ่ายเหรอวะเฮ็ดคือขนาดไหน
บ่ ซื้อว่าสิบอกให้
บอมอยากกินน้ำบ่อันนี้บอม6,000
ซื้อ
6,000อันนี้นะ มีสองอันละ
42,000
ว้าอันนึง42,000นะ
เออ
แพงแท้
อันนี้เด้อันเดียวแซ่บอันนี้น่ะ
นี่เอาอันนี้สองถุง
อันนี้แซ่บ อันนี้ก็แซ่บได้อันนี้น่ะ
อันนั้นก็แซ่บซะบ่
อันนี้ราคาเท่าไหร่7,500ว่าสุดๆกับคืนละ
<laughs> กินบ่เฮอเกิน
อันนี้ราคา 6,500
บ่เฮอเกิน
เอาอันนี้เนาะ
เอาอันนี้นี่นี่ นี่นี่ดิ
เนาะ สองถุงนี้เนาะ
นี่7,500
เนาะ
อันนี้สิบ่แซ่บนะอันนี้นะ
ไอเดือแซ่บแซ่บ
อันนี้นะแซ่บอ่ะ
อืม เทสโต้ดิ
อืม ค่ะ จ่ายเงินก่อนค่ะ จะออกก็ออกไม่ได้ <laughs> ต้องจ่ายเงินก่อน <laughs> โอ้6,000แล้ว6,000แล้วเนาะทุกคนนี่ ติดขึ้นติดขึ้นอยู่ตลอด
เออที่เป็นสุดนาลีได้200,000
16,000แล้ว โอ้โห 35,000
ก็
35,000กีบ จ่ายเงิน
เอามาน้องยู <laughs> อ่ะ
ต้องจ่ายเงินกีบเท่านั้นเนาะ ได้บ่ พอบ่ พออยู่วะบ่พอก็ได้ย่างก็
จำยังเหลือ 500แต่บ่
ทุกคนออกมาไปที่เรียบร้อยเนาะมือก่อน
เออ ก่อนจะออกได้ เราหมด
พอเดี๋ยวก็
แค่นี้แค่นี้คือ 35,500อู้พอดี100
หมด อันนี้คือพอเดี๋ยวก็
บาท
พอดี100เนาะทุกคน100 บาท น้องบอมกับน้องยูออกมาซื้อข้าวนี้ บัดนี้
ออกมาน้อยเดียวนึงได้หมดพอนี้
เราก็สิกั้นใจกลับ ทางเก่าอีกแล้วบึ้งรถแม่บึ้งรถแม่ อุ้ยเป็นตายาน
เอาน้องมาน้องบอมสิจับมือน้องอยู่
บ่ไปทางพี่ไปทางพี่ค่ะนะ
คุณนะ
ป้ามือเย็นแท้
มือน้องอยู่วัดเหงื่อออกนะมือน้องบอมพอเย็น
เขาก็สิไปรอดอยู่วะ
ขนาดออกงานน้อยเดียวในมืออะไรกันอ๋อเพิ่นบอกให้ไปซื้ออยู่นี่
ขนาดออกมาแล้วเดียวได้เลยทุกคน อ่ะ
เออ
แท้น้องอยู่กับว่าซื้อยังเลยน้องว่าพักขาข้ามทาง
อันนี้ เป็นโซนเครื่องสำอางสิบอกแม่นหยัง
จักเละ น้องว่าพักขาข้ามทาง
ที่จริงบอกข้ามก็ได้นะเนาะ
เฮ้ยน้องว่าพักขาข้ามทางเอาข้ามมาได้เขาก็สินั่งอยู่ในทางหมดแรงแล้วมันมาตอนเอา
เออเบิ่งดีๆไหมบ่มีขนมก็
บ่มีสบาย
มีแต่เครื่องสำอาง
ก็มีอยู่ขนมนะไปไป
ไป
อุ้ยอย่าฟ้าว
นี่น้องอยู่ยันบ่ยันเบิ่งเมื่อกี้นี้เห็นไฟแดงบ่มีไฟแดงแล้วบ่
รถแบบอันตราย
ไปไปน้องมาสิพาข้าม
จับไหมมาสิจับขนม
อุ่น
จับขนมทางนี้เออ
ไป โอ้โอ้มันคือเย็นแต่บอกเอาตื่นเต้นก็อย่างว่าน้องอยู่
เดี๋ยวบอกให้มาค่ะ
มันน่ะว่าอยู่ฟังนั้นมีบ่อยากซื้อ นี่ดิไปจ่ามาทุกคนพี่จ่าลงมา เออ อ๋อมันยังมาที่เดียวเป็นไง เราไม่ได้ข้ามเลยน้องอยู่เอ้ย
ทาก็ไม่ทาทางนี้วิทย์บ่ต้องเบิ่งทางนี้ทางนี้รถบ่มา
ทางนี้วิทย์บ่วิทย์จากเทือเนาะ
ป่าบึ้งโฆษณาบึ้งรถดู
ทุกคน <laughs> น้องอยู่ทำใจเด้อบ่ได้ข้าม
บ่มี ทางว่างเลย
บ่ตอนนี้เป็นเวลาเพิ่นเลิกการเด้เป็นเวลาเพิ่นเลิกการก็เลยว่ารถไล่เอื้อยเขาก็เข้าซอยจิ้ว
ไปไปไป
ฟ้าว
ฟ้าวทางละ ข้ามข้ามข้าม
เอ้าข้ามบัดนี้วิทย์แล้วน้องอยู่
อย่าฟ้าวอยู่กลางต้นแล้วมันก็ว่า
โอ้ คืออาจารย์มาเมื่อกี้นี่ ก็ชีวิต
วิดแล้วครั้งนี้วิดอันตรายแบบวิด
มันจอดให้เนาะสุดนี้เนาะ
เขารอดแล้วทุกคน
เกือบตาย
แล้วรอดแล้ว
มือจะจิ๊บเลย
มือต้องบอมป่านว่าเอาไปจุ่มน้ำก้อนพวกโคตรเย็นเลย
มือน้องอยู่พัดเหงื่อออกจนเต็มเลยทุกคน มือเย็นกับมือฮอตผสมกันอยู่มันก็โอเคด้วยมือ
มือน้องบอก
เหงื่อจนแตก ถ้าขับรถนี่ตายห่าเลย
อะไร คนบ้านนอกเข้าในเมืองเด้อก็ดีประมาณนี้ เมื่อยเมื่อยเมื่อยเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ห้องนะทุกคนน้องบอมเมื่อยสิสลบละ <laughs> เอามาฮอดห้องเลยเนาะตอนนี้คือพี่จ้า
และเราก็เข้าห้องบ่ได้เด้อทุกคนเด้อ
ทุกคนยืนทาอยู่นี่เนาะยืนทา
เราต้องได้รอ เราเข้าห้องบ่ได้
มัวเนาะทุกคน เพื่อนน้องบอมออกมัวฮาชิมารีวิวห้องพี่จ๋าด้วยเนาะใต้ไฟได้น้องบอมสิรีวิวเนี่ย
ก็เถอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปเก็บโฟ
จะรถเข้าว่ะบอมออกไปครั้งแรก
มือเช้าเย็นแล้วก็มือเช้าเย็นแล้วก็นี่
เฮ้
เด้
ตอนนั้นฉันจับ
หายกวนน้ำแข็ง
ออกจากเซเว่นมาป้าบอมมือคือยินแท้
มันหนาวเด้เพิ่นเปิดแอร์นะมันหนาว
อ่ะก็คือว่าเหงื่อออกสั่นตอนคาเซเว่น
อาจารย์เนี่ย10,000อันนี้อัน10,000
เอาสิพันนะ
เอาสองอัน
อันสิพันนะ ไอเสื้อ 8,000ไม่แพง
10,000ก็ เข้ามาก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน
เอางามเด้เพิ่นก็เลยขึ้นเฮือนแล้ว
อันนี้ห้องนึงต่างหากแต่เพิ่นบ่เฮอเข้าไปเนาะเพราะว่าเป็นห้องเซาอีกห้องนึงเนาะ จะมาอยู่
เบอร์เขามาเขาตัดถึง
เขาตันเบอเข้ามาทางนี้
เบิ่งแต่มุงพี่ชายของเราเขามาเขายึดห้องพี่ชายเขาพี่ชายเขาก็เลยเอามุงเจ้าชายมานอน
มุงเจ้าสาย เข้ามาทางนี้ก็สิประมาณนี้ เป็นเหลี่ยมๆเข้าไปอย่างสิเลยเนาะอันนี้ก็สิแบบนี้ประมาณนี้ และอันนี้ห้องน้ำเนาะทุกคนห้องน้ำนี่
บ่แม่นห้องน้ำห้องนอน
ห้องน้ำ ห้องนอนวะนี่ฝาที่ตัวห้องน้ำ
ออกไป
ห้องน้ำก็สิประมาณนี้ไป
อยากกินน้ำ
สวยงาม
ตู้เย็นเฮาพี่ FC ถามมาน้องแฝดทุกวันทำอะไรกับพี่จากินบ้างดูนะคะทุกคนชิงชิง ไข่เต็มตู้เย็น <laughs> เปิดเดอกินไข่กับน้องบอม
ทุกคนอาจสงสัยเนาะนะว่ามาเวียงขึ้นมาเวียงนี่คือบ่เห็นไปลินใส่เพราะว่าตอนเฮามาให้แม่นฝนตกหนักเนาะ3 มื้อ 4 มื้อฝนตกบ่ได้ออกไปไสเลยมีแต่อยู่ห้องเนาะ อากาศทิศนี้นี่ฝนบ่ตกฟ้าก็เต็มใจให้เนาะแต่ว่าเอื้อยกับอ้ายเพิ่นก็บ่ทันสิพาเฮาไปลินเพราะว่าเพิ่น
ฮะ
ไปเข้าเวียกเพิ่นเนาะคือสิแม่น
เออจ่าทิศนี้เขาเวียกทิศแล้วนี่บ่ได้เข้าเนาะ
แม่นเพิ่นจะแบ่งกันเข้าเนาะทิศนี้เอื้อยจาทิศหน้าหมู่เพิ่นทิศนี้เอื้อยจาทิศหน้าหมู่เพิ่นแบบนี้นะ
แต่ว่าของพี่สายหันเข้าทุกทิศ
แม่น
อันนี้จะเป็นเฮือนครัวเนาะนี่จะเป็นเฮือนครัว แต่ว่าเฮือน คือทุกคนเฮือนครัวนี่นะน้องอยู่มาสองมือเนาะเตาหักเลยจักบ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังกับบ่ฮู้ว่าสิหักแหละอยู่ๆนึงเขาแล้วน้องบอกนึงเขาน้องบอกว่าเตาหักว่าสิแหละก็เลยว่าบ่ได้เซาบ่ได้ดังไฟเนาะดังแต่ก็ดังได้อยู่แต่ว่าดนๆจึงได้ดังเนาะ อันนี้ก็สวนผัก สวนครัวอันนี้ต้นผักอีหยังเลยผักอีตู้ว่าเพชรนี่แหละของอาจารย์ปลูกเนาะต้องแม่นอีตู้ต้องแม่นอีตู้นี่ประมาณนี้และอันนี้หอมปลอม และอันนั้นก็ ผักบงหอมลาบผักบัวเนาะ เฮือนครัวของประมาณนี้แล้วเพิ่นลัดไว้เนาะอันนี้ลัดเมียนอันนี้จะเป็นอีกห้องนึงต่างหากกับห้องของเจ้าของห้อง แล้วเพิ่นสิให้เอ็ดคนให้เซาแต่ว่ายังบ่มีเพิ่นมาเซาเนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเฮือนเอจ๋าบ่ได้ใหญ่
ห้องเช่า
เฮือนเอจ๋า ห้องเซาอาจารย์บ่ได้ใหญ่โตมโหฬารเนาะ
อีพ่อกับอีแม่ เที่ยงกัน
ห้องเซาน้อยๆเล็กๆแต่อบอุ่น
เที่ยงว่าอันไหนบ่ฮู้ปั้นเครื่อง
อยู่แล้วแต่อบอุ่น
อีพ่อมันอีแม่
น้องบอมซื้อขนมมาแซ่บอีหลีอีหลอเจาะเนาะปะเจาะน้องบอม กินขนมให้หายเซาก่อน น้
ให้จำใจเมื่อยก่อน
องบอมอันเมื่อยแหงเนาะสิให้น้องบอมเซาเมื่อยก่อนพักผ่อนเซาเมื่อยไว้ได้ ใจฮ้อนได้อีกได้ไหวได้ ไอ้นี่คักเว้ย ไอ้เรื่อง แซ่บขนมอันนี้นะ เนี่ย
เราจะกินเนาะ
เป็นแบบนี้
กินไหมแซ่บก่อน อัน7,000เหรอ8,500 7,000 7,500
โอเคทุกคนน้องบอมน้องยูก็ได้กลับมาจากการไปซื้อขนมมาแล้วเนาะสำหรับการไปซื้อขนมครั้งนี้กะความรู้สึกของพี่จ่าตอนเห็นน้องกำลังสิข้ามทางเป็นยังเด้อ
ลึกลับเนาะ
บ่เห็น
อ้าว
บ่เห็น
เออ
อ้าวเขาว่าจะปีกแกยืนเบิ่งเฮาเนาะเอ็ดตะลึง
<laughs> มาว่าจะปีแก่เสื้อทำไมเด้อ เออเฉพาะเห็น เข้าห้องไปบ่รอบ่ทากันอีก
เออ
เอ็ดตะลึงเบิ่งจังซี่แหละเอ้า
บอกเอ้ยบ่เห็นจู
เฮายังว่าเอ้ยจ่าเห็นเฮาละเอ็ดปีกแกใส่เฮาอีกเฮายังว่าสิเนาะ
เออเนาะ
ไม่จะได้บีบแกสิเด้อ
เอาซั่นเข้าปีกแกเจอเฮา
เขาบีบแกสิเอื้อย เอื้อยสิข้ามทางเลยเอื้อยเขา
ว่า
เออ
บีบแกบ่ให้ข้ามทาง
ประมาณนั้น
ไอ้นี่ก็คิดว่าไอ้จ่าเอามา
อ่ะสู้อยู่แถวเด้อ
ใจ
เอาอยู่ห่างกัน
อยู่
บอกว่าคือ
บ่
คนละฟาก
ว่าอาจารย์เลี้ยว
ตอน
กันเลย
เบิ่งเฮาอยู่ก็เนาะ
เอื้อยข้ามทางสิข้ามทางเอื้อยอยู่ระหว่างกลางฮะสู้อยู่โซนพุ่นว่ะเพราะเอื้อยเลี้ยวขึ้นไปก็บ่เห็นหยัง
เขาก็อยู่ห่างฮะ
บ่นะเฮาอยู่ซ้ำนี้แล้วเจ้าก็อยู่ซ้ำรถหั่นเนาะ
แท้ เออสู้อยู่ฟากแคมพี่เนาะเพิ่นสิไปเบิ่งฝั่งนั้นเพิ่นก็เบิ่งแต่รถมาแล้วเนาะ
เออ เจ้ายังเรียกเบิ่งเฮาจังซี่เลยเนาะเอ็ดจึงจังซี่เฮาอยู่ว่าเอ้ยจ่าเบิ่งเฮาเอ็ดเบิ่งมือเบิ่งบ้าน
บ่
มาแล้วบอกแล้วอย่าเฮ็ดโลลับโลเลอยู่กลางถนนนะอย่าเข้ามาจอดจึกเอาแม่น
เออ อืม
เออมันนะ
เฮาก็ได้กินขนมเรียบร้อยเนาะแซ่บเนาะอันขนมเหือแฮงเฮาไปเอา
ครับคลิปนี้เฮากับไปซื้อขนมมาเลี้ยงพี่จากับพี่สายเนาะ
เอ้ยออก500
แม่น
เออ500กีบถึงอยู่ 1 บาท
500 กีบเนาะมันเป็น500บาทเนาะ
500กีบถึงอยู่1บาทซะบ่ โอเคคลิปนี้เราก็จะลาทุกคนไปก่อนเด้อถ้าไผมักคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบอมน้องยูเด้อคลิปนี้ก็บ่ฮู้ว่าจะถูกใจทุกคนบ่เนาะเป็น
แม่น คนบ้านนอกเข้าในเมือง
ครั้งแรกข้ามทาง
คนมานอกครั้งแรกทางข้ามทางก็สิประมาณนี้เนาะทุกคน
คนบ้านนอกข้ามทาง
ก็ฝากทุกคนไปติดตามช่อง
ยกขึ้นยกขึ้น
จ๊ะจ่าสาวลาวเด้อพี่น้อง
สาวลาวแม่น ฝากทุกคนไปติดตามช่องจ๊ะจ๋าสาวลาวด้วยว่าพวกเราสิพากันไปเที่ยวไสเนาะเพราะว่าช่วงนี้พวกเราบ่ได้พากันไปเที่ยวเนาะแล้วก็จะมี
โดย
จะสาวจานี่
คลิปใหม่ๆเนาะ
แม่นแล้วก็สิมีคลิปใหม่ๆให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ
แล้วก็จะมีคลิปใหม่ๆที่พวกเราจะพากันไปลิ้นสามเอ้ยน้องสี่เอ้ยน้องบ่หลายๆคนก็บ่ทันฮู้เนาะลองฝากติดตามเนาะ
เนาะเนาะ เนาะเนาะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย